TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ถึงตอนนี้แอดคงไม่ต้องบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจนใหม่ให้เสียเวลาแล้ว เพราะในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 นั้น นอกจากสาวไทยจะทำผลงานในสนามได้อย่างสุดยอดแล้ว ด้วยการคว้ามาทั้งทีมอันดับ 2 และ 5 ของโลก ล่าสุดก็ตบอัดแคนาดาแพ้คาสนาม 3 เซตรวด ซึ่งนอกจากตัวเลขบนสกอร์บอร์ดแล้ว ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สาวๆทีมชาติไทยในเจนใหม่นี้ทำได้อย่างโดดเด่นไม่แพ้ผลงานในสนามเลยก็คือ ความทะเล้น ขี้เล่น และความน่ารักน่าเอ็นดูของพวกเธอ ที่ตอนนี้ได้ตกแฟนๆวอลเลย์บอลจากทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้ว พวกเธอได้จุดกระแส ปลุกศรัทธา จนกลายเป็นทีมขวัญใจมหาชนของคนทั้งโลก ทั่วทั้งโลกโซเชียลและเว็บไซต์ทั่วโลก ต่างยกย่องชื่นชมพวกเธอ ที่สู้จนชนะใจผู้ชมทุกนัด ด้วยสภาพที่เป็นรองทุกทีม ทั้งอันดับโลก ส่วนสูง แต่ถูกชดเชยด้วยความเร็ว เทคนิค ความฉลาด จิตใจนักสู้ เล่นสนุกกับเกม แถมด้วยรอยยิ้มของผู้เล่นทุกคน ทั้งสวยและน่ารัก จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของพวกเธอไปแล้ว อย่างล่าสุดนั้นก็มีช่อง YouTube ของชาวต่างชาติ ได้รวบรวมความน่ารักในระหว่างเกมการเล่นของพวกเธอ ออกมาเป็นคลิปไฮไลท์เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกด้วย แต่เช่นเคยนะคะแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของแฟนๆที่ได้รับชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฝีมือเต็มร้อย แต่ความน่ารักเต็มล้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราชาวบราซิลรักพลังงานของสาวไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะทำงานหนัก ซ้อมหนัก แต่เล่นด้วยรอยยิ้ม นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันรักคุณ ไปเลย ทีมไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทุกประเทศแข่งเพื่อชัยชนะและซีเรียส แต่ประเทศไทยแข่งเอาฮาและรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีรอยยิ้มให้กันเสมอทีมสาวไทย สุขทุกข์ได้แต้มเสียแต้ม ต่างให้กำลังใจกันด้วยรอยยิ้มในทุกๆ ครั้ง นี่คือความเป็นทีมของสาวไทย น่าภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณน้องๆทีมสาวไทยทุกๆ คนค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ Oh my god มีพลังบวกล้นเหลือจากสาวไทยพวกนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเธอสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีมากๆ และเป็นที่น่าจดจำไปตลอดกาล ให้คนไทยและแฟนๆทั่วโลกมีความสุข กับความเก่งกาจ ความน่ารักสดใสมากๆ ไปต่อเพื่อชัยชนะ และพวกเธอคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เธอทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นได้ชัดว่านี่คือรอยยิ้ม นี่คือผลงานอันยอดเยี่ยม และน่าทึ่งจริงๆ จากสาวไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้หยุดยิ้มไม่ได้เลยเมื่อได้ดูพวกเธอเล่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ สาวรุ่นวัยกำลังซนเลย สู้ๆนะเด็กๆ และเล่นบอลอย่างมีความสุขนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูไปยิ้มไป น่ารักสดใส แต่ฝีมือโหดมากเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เพียงแค่สนุกกับเกมและทำให้ดีที่สุด รักพวกเธอทุกคน สาวน้อยของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมีความสุขและรู้สึกสนุกที่ได้ดูทีมไทยเล่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ค่าอย่างนุ่มนวลด้วยรอยยิ้มของพวกคุณ สาวๆ สู้ต่อไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่เคยยอมตาย ไม่เคยยอมแพ้ ทีมไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมโคตรรักทีมไทยเลยครับ ได้แต่นั่งยิ้มดีใจกับประเทศไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตบได้แต้ม เธอก็ยิ้มดีใจ สะใจ ตบพลาด ติดบล็อก เธอก็ยิ้มขวยเขินขออภัย เสิร์ฟดี เธอก็ยิ้มจัดไป พอกล้องจับมา เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เล่นกล้องซะน่ารัก ได้ใจไปเลย ยิ้มสยามค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อมีความสุขในการเล่นเป็นต้นทุนแล้ว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็คือกำไรทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ VNL ไทยจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นการแข่งขันทีมตลก สาวไทยน่าจะได้แชมป์ขาดลอย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ รอยยิ้มพิมพ์ใจของสาวไทยได้ใจคนทั้งโลก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ